นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่สิบสี่ พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันอาทิตย์แรมสิบค่ำเดือนหกปีเถาะ วันนี้เหมาะแก่การมงคลนะครับเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน สีอับโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสลาสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่ เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด เช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอมตักทอถาทอบุตรเท่าและนอนเนนเลขมงคลวันนี้เลขสี่เลขหนึ่งและเลขเก้า Mindset วันนี้นักปราชญ์กล่าวไว้ว่า วินัยคือการทำในสิ่งที่ควรทำไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ